สูงเนินบ้านฉันนะครับ วันนี้เรามา รายงานความคืบหน้านะครับ ของกรณีคุณตาบุญขุดโพอายุ แปดสิบหก ปี หายออกจากบ้านดงมะไฟตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับหลานสาวได้แจ้งว่า ประมาณเดือนสิงหาปี สองห้า หกหก นะครับ ชาวบ้านไปเจอชิ้นกระดูกหนึ่งชิ้นในป่า เลยเอาไปชันสูตรนะครับ สรุปกระดูกเป็นของคุณปู่เพราะตรง ดี เอ็น เอ ตรงกับ พ่อของหลานที่แจ้งมา คือครอบครัวของคุณตานะครับ ลูกชายของคุณตานั่นเอง ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณตาด้วยนะครับ ขอบคุณทุกภาคส่วน จังหวัดนครราชสีมาที่ร่วมมือกันช่วยกันค้นหานะครับ นำโดยท่านนายอำเภอสูงเนินท่านกฤษณธรเลิศสำโรงนายอำเภอสูงเนินนะครับ ซึ่งท่านนายอำเภอหลังทราบข่าว มีคุณตาตามองไม่เห็นนะครับ เดินลงไปในป่า
สนินนท์
ดงมะไฟตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อำเภอสูงเนินนะครับ
ทุกภาคส่วนอำเภอสูงเนินประสานความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็น
ลูกชายคุณตาบุญนะครับ จุดสุดท้ายที่เจอตาตรงไหน
กองทัพภาคที่สองนะครับ หกสามหนึ่งมูลนิธิสว่าง
ตรงนี้เนาะ คน
คนหลังตาม
สูงเนินปากช่องทุกที่เลยนะครับ
สูงเนินบ้านฉันนะครับ วันนี้เราก็มาลงพื้นที่กับ
ตามหากว่าหลายเดือนนะครับ แล้วก็ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น
ท่านกิตนธรเลิศสำโรงนะครับในอำเภอสูงเนินนะครับ มาตามหาคุณตาบุญนะครับแปดสิบหกปีนะครับ
ของ องค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นท้องที่นะครับนำโดย
บ้านดงมะไฟ ตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา
ท่าน กำนัน
วันนี้ก็มีรถจาก
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
หน่วย สุนัขนะครับ
มะเกลือใหม่ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย
ของปากช่องนะครับ วันนี้ก็มาอำนวยความสะดวกครับ
ช่วยกันตามหาทุก ภาคส่วนเลยล่าสุดนะครับ
ช่วยค้นหาคุณตานะครับ
วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับ ก็ได้รับข่าวร้ายนะครับจาก หลานสาวของคุณตานะครับ ว่าคุณตาได้เสียชีวิตแล้วนะครับ ผลชันสูตรของกระดูกที่พบเจอในป่าตรงกับคุณพ่อนั่นเองนะครับ ก็แจ้งความคืบหน้านะครับ ให้ดูภาพบรรยากาศนะครับ ตามหาคุณตากันนำโดยท่านนายอำเภอสูงเนินของเราท่านกฤษณธรเลิศสำโรงนะครับ ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณตา บุญขุดโพด้วยนะครับสูงเนินบ้านฉันก็แจ้งความคืบหน้าให้กับ แฟนเพจนะครับ แล้วก็ท่านที่ติดตามข่าวนี้กัน มานะครับหลายเดือนนั่นเองครับ ภาพวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแอดมินก็มีโอกาสไปตามหาคุณตาบุญด้วยนะครับ เดินทางร่วมกับท่านนายอำเภอกฤษณธรเลิศสำโรง ในอำเภอสูงเนินนะครับ ก็มีกองพันทหารสุนัขปากช่องนะครับ มาร่วมด้วยนะครับ ท้องที่ท้องถิ่นอสอำเภอสูงเนินนะครับ ก็ร่วมกันช่วยค้นหาดูภาพบรรยากาศนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ ที่เสียสละเวลานะครับ เพื่อช่วยเหลือคุณตานะครับ ดูภาพกันนะครับ
จากบ้านไปก็แต่วันที่ สิบห้า นะฮะตอนนี้ทางชุด เจ้าที่เราก็หาในรัศมีประมาณ สองกิโลนะตั้งแต่วันที่ สิบห้า มานะฮะแล้วก็ยังไม่เจอนะครับวันนี้ก็ได้ รับการสนับสนุนสุนัขจากกองพันสุนัขทหารที่ปากช่องนะครับจะมาช่วยในการค้นหานะครับ